ตายทำไมล่ะ ไปตัดไม้สิ
ไม้ที่ตัดแต่โคนมันน่ะเหรอ
5 โมง
<laughs> ก็ตัดให้หมดต้นสิ
โอ้ได้หยังกินสวย
นอกตัดไม้รอไป เดี๋ยวโต้ไปหาของในบ้านก่อน
ฮะ
ได้หยังกินสวย
อืม
โอ้ย
เนาะ
คำตอบนี่
จำวิธีโยนของได้ไหมเนี่ย ผ่านมาเป็นปีแล้วจำวิธีโยนของได้ไหม
จำไม่ได้เลย
อย่างน้อยก็จำวิธีตัดต้นไม้ได้
โทรทุบเฉยๆแล้ว
เนาะใช้เตียงสีน้ำเงินไปโต้จะใช้เตียงสีม่วง โอเค
เตียงสีน้ำเงิน
ไม้หมดต้นอย่างนี้ โอ้
ยัง
ก็ไม่ตัดให้หมดล่ะ
ลอย ลอยตุ้มเหม่ง
ก็ตัดให้หมดส
ตัดไม่ได้โดดมันบินไม่ได้
ิ มันตัดได้ มันตัดถึง
ถึงเหรอ
มันเฮาก็ได้มานอนเรือน3-4มื้อนี่เรียนว่าซั่นว่าอีไล
ถึง เนาะออโต้จะทำของ
เป็นหยัง
ก็อยู่กับแม่นั่น
ชิ้นหนึ่งให้นะอ้อ
มันเลยให้อีพลอยไปนอนนำ
เนาะ เอาสิ่งนี้ไป ถ้าน้าอ้อถือขวานแล้วน้าอ้อกดย่อแล้วตัดไม้อะไม้มันจะหมดต้นเลย ลองดู
มีขวาน แล้วกดออก
อันนี้มันดิน
เอ้าทำไมต้องออก ไป โฆษณา
โอ้ หลุดเกมไปแล้วฮะ
ใช่ เฟน
เอ๊ะ ทำไมมีแต่ซากปลาบึกตายล่ะ
เอ้าผู้ใดมาส่ง
พอซ่า
เอ้า
อ่า
ไปจังได้คือได้มานำกันผู้หนึงคือบ่มากินเหล้ากินยา
เห็นเพิ่นย่างตากแดดเพิ่นแซ่บเพิ่นย่างเอาแดดมาซั่น
เจ้าไปเอายาซะบ่หรือเจ้าไปหยัง
ยามรอบ
ฮะโอ้ยขอบคุณหลายๆเออ
ยามปลา
ได้ยากมาส่งกัน
อืม เนาะจะอยู่บ้านเดียวกันไหม
โอ้ย
หรืออยู่บ้านแยกกัน
มาส่งผู้หนึงมาส่ง
บ้านเดียวกัน
นอนยามใดล่ะนะ
เหมือนเมื่อปีที่แล้วใช่ไหม
เย็นคักแน่ ขึ้นเบิดขึ้นสอดแจ้ง
บ่เบิด นอนอยู่
ว่ามันนอน
เออ เอ้ยบ่แม่นแนวเด้อเด็กน้อยส่ำนี้บ่นอน
เออ
อ๋อ นอนเร็วไหม
มันเป็นบ้าเป็นบอไปเด้เออบักออโต้เขาเป็นมะเร็งพู้นเด้มึง
นอนแต่ว่าเปิดอันนั้นไว้บ่ อืม
เขาเล่นโทรศัพท์เล่นเกมนี่ล่ะบัดนี้ก็บ่กินข้า
ตัวเปิดโทรศัพท์ไว้แล้วนอนซะบ่
บ่กินข้าว
หึ
เปิดโทรศัพท์ไว้แล้วนอนซะบ่
บ่รู้
ห่วย
เอออย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบาดเขาเป็นโรคเป็นภัยเด้ออย่าเฮ็ด
ไปตากผ้าก่อน <laughs> ไปแล้ว
จำไว้